รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชาสิ่งแวดล้อมกับคุณภาพชีวิต สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้ยินเสียงของฉันบ้างไหมที่ใจร้องบอก แค่เพียงต้องการสักคนที่เข้าใจ ฉันนั้นไม่ขออะไรมากมาย แค่เธอนั้นให้โอกาสฉัน หนึ่งชีวิตวันนี้ถึงแม้ไม่ได้เลือกเธอ แต่ว่าเลือกได้ที่จะเป็นเช่นไร
อีเป็ด เอาตังค์ให้กูหน่อยดิ กูจะซื้อเหล้า
อะไรอีกล่ะพี่
กูจะซื้อเหล้า ไหนอะตังค์
ไม่มี
ตังค์ตังค์
ตังค์ไม่มีแล้ว
ไหนตังค์
พี่ตังค์ลูกหามาได้อะมันไม่มีแล้ว
นี่คืออะไร และนี่คืออะไร
พี่อย่าเอาไปนะ พี่อย่าเอาไปนะ
ไม่
พี่ตังค์ลูก พี่รู้ไหมอะว่าตังค์แต่ละบาทอะลูกมันหามายากลำบากขนาดไหนอะ
กูไม่สนกูจะกินเหล้าเว้ย กูจะกินเหล้า มึงต้องให้กู กูเป็นผัวมึง
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะพ่อหยุดพ่ออย่าทำลายแม่
มึงอย่ามายุ่ง มึงอย่ามายุ่ง
พ่อหยุดพ่ออย่าทำลายแม่เลยครับ โอ้แม่
ลูกเป็นยังไงบ้างลูก
พ่อเป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ไปดูพ่อกันเถอะลูก ดูสิล้มไปอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
โอ้พ่อ พาพ่อขึ้นไปบนบ้านนะครับ
ปื๊ด ตะปื๊ด ตะปื๊ด เป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ย อะไรวะ
เป็นยังไงบ้าง
ไอ้ตัง กูจะกินเหล้า
โอ้พ่อ
ตัง
นอนเหรอครับ
อย่านะ เก็บขยะมาเร็วเด็กขยะ สกปรกเด็กนี้ เด็กทิ้งมันเถอะเร็วไป เก็บไปเลยไปเลยนะ เรียกมันเลยเรียกมันเลยไอเด็กสกปรกไอเด็กสกปรกไอเด็กเก็บขยะ เก็บไปเลย เก็บเลยนะเก็บไปให้หมดเลย ไปชิวชิว สกปรก
เจ๊ครับ ผมเอาขยะมาขายครับ
อะไรอ่ะ ไหนลองเปิดดูสิ
ครับด้านนี้ก็จะเป็นพวกขวดนะครับขวดพลาสติกเงี้ย นี่ก็จะเป็นพวกกระดาษลังนะครับที่ไม่ใช้แล้ว
ทั้งหมดนี้ก็40นะ เดี๋ยวเจ๊ไปเอาตังค์มาให้
ครับครับเจ๊
รอเจ๊แป๊บนึง เปียกปูน คะมานี่หน่อยสิ ค่ะแม่ เดี๋ยวเอาเงินไปให้ป๊อตมันหน่อยนะ มันเอาขยะมาขายเมื่อกี้ อ่ะ ให้พี่ป๊อตจ้ะรีบๆล่ะ
ป๊อตแม่เอาเงินค่าขยะมาให้อ่ะ
ขอบคุณครับเด็กสบายดีไหมครับ
สบายดีแล้วป๊อตล่ะ
สบายดีครับ
ป๊อตเป็นไงบ้างตอนนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแต่ก็ป๊อตก็อดทนครับเพราะว่า ฐานะครอบครัวทางบ้านของป๊อตก็ค่อนข้างจะลำบาก
ป๊อตสู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้ป๊อตนะ
ป๊อตจะสัญญาว่าป๊อตจะขยันและป๊อตจะ มุ่งมั่นในการหาเงิน เราจะสร้างอนาคตด้วยกันนะครับ แม่ครับ
อ้าวป๊อตกลับมาแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับแม่
จ้า
วันนี้ผมไปขายขยะมาครับผมเอาเงินให้แม่ครับ
ป๊อตเก็บไว้เถอะลูกเอาไว้เรียนหนังสือนะ
ไม่เป็นไรครับแม่ให้แม่เก็บไว้ดีกว่าครับเพื่อจะได้เป็นยารักษาพ่อครับ
เหล้าอยู่ไหนวะ
โอ้ ช่างน่าสงสารจริงๆลูก
แป๊ดเหล้าอยู่ไหนวะ
แล้วเดี๋ยวลูกไปโรงเรียนเลยไหม
เดี๋ยวอีกสักพักลูกก็จะออกไปเรียนแล้วครับ ครับแม่เก็บไว้ครับ
แล้วลูกเอาเงินไหนไปซื้อข้าวกินล่ะลูก
ไม่เป็นไรครับยังมีเงินเก็บบ้างครับ
เอาอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้ลูกดีกว่าแม่เตรียมไว้แล้วลูกแป๊บนึงนะ
แม่เอาผมไว้ก่อนนะ
จ้า
เป็นไงบ้างครับพ่อ
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเหล้ากูอยู่ไหน
เราไม่ดีนะครับพ่อเดี๋ยวพ่อค่อยกินเหล้าใหม่นะครับพ่อลุกขึ้นกินข้าวกินยาก่อนดีกว่าครับ
อีแป๊ด เออ
จ้าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่ดูแลเองนะลูกเอาข้าวไปกินโรงเรียนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับยังไงฝากดูแลพ่อด้วยนะครับผมไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า จ้า จ้าตั้งใจเรียนนะลูก
ครับผมครับ สวัสดีครับพ่อ
เออ
เป็นยังไงบ้างปื๊ดอาการไหน ไปหาหมอไหม
กูไม่เป็นไรหรอก เหล้ากูล่ะ
นี่ลูกให้ตังค์มาแล้วนะ พี่จะพาพี่ไปหาหมอ
กูจะกินเหล้าเว้ย
ก็ตามใจพี่แล้วกัน ป๊อตทำไมมาสายจ๊ะ วันนี้ทำให้ไปเก็บขยะที่ไหนจ๊ะ
ทำการบ้านมายังอ่ะบอส
มาแล้วครับ
นักศึกษาคะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะคะ รู้กันหรือเปล่าคะว่าตอนนี้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดของในโลกแล้วนะคะ เพราะว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร หรือการทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ แต่การรับประทานอาหารถือว่าเป็นความสำคัญนะคะ เพราะว่าเมื่อเรากินอาหารเข้าไปแล้วก็จะเหลือภาชนะ ยิ่งกินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีภาชนะมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมีมากก็ทิ้งมากค่ะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะลงแม่น้ำนะคะ ค่ะ ดังภาพก็จะเห็นได้ว่าเป็นการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิด ระบบนิเวศในน้ำเสียนะคะทำให้ปลาไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นะคะ ครูก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับการทิ้งขยะมาให้นักศึกษาได้ดูกันนะคะ ค่ะวิดีโอก็ได้จบลงไปแล้วนักศึกษาเห็นไหมคะว่าปัญหาของขยะที่ทิ้งไม่ถูกที่ก็จะเกิดทำให้เป็นผลเสียขนาดไหนนะคะ วันนี้ครูมีแง่คิดให้กับนักศึกษานะคะว่า หากเราทิ้งขยะไม่เป็นที่จะเกิดอะไรขึ้น และนักศึกษามีวิธีการจัดการกับขยะได้อย่างไรบ้างนะคะ ฝากเป็นแง่คิดไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เปรียบพูดที่ไงกับการเรียนวิชาสิ่งแวดล้อมวันนี้
ก็คิดว่า ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เราได้เรียนมาวันนี้มันก็มีเยอะนะ
จากมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้คนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนประชาชนไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องขยะ เขาก็จะไม่รู้ว่าขยะจะมีประโยชน์จริงหรือไม่หรือว่าขยะสามารถนำไปรีไซเคิลได้จริงหรอและเขาไม่แยกขยะเพราะว่าคิดว่าการแยกขยะมันเป็นการที่ยุ่งยากสำหรับเขาแต่เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้อะเขาก็จะเห็นมูลค่าของขยะเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับคุณคิดเหมือนเราไหม
เราก็ว่าดีอยู่นะไอเดียนี้
เดี๋ยวเราก็จะ ทำเกี่ยวกับ กิจกรรมให้ความรู้กับประชาชนหรือว่ากับชาวบ้านดีกว่าไหมเราจะทำหนังสือพกเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ เขียนไปว่าการแยกขยะ แยกได้กี่ประเภทมีขยะเช่นขยะเปียกขยะพลาสติกหรือว่าพวกกระดาษลังอะไรเงี้ยเราก็จะแยกเป็นสัดส่วนสัดส่วนแล้วเราก็บอกราคาเกี่ยวกับขยะแต่ละอย่างว่าขยะแบบนี้สามารถแลกเป็นเงินได้
ใช่
มีมูลค่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้และมันง่ายสำหรับการ จะนำไปรีไซเคิลสำหรับคนที่รับซื้อขยะต่อไป
ก็คงจะดีนะเพราะว่า เขาคนที่ว่าจะมารับซื้อของแม่เราก็จะรับซื้อได้เยอะเขาก็จะแบบไม่มีปัญหาในการรับซื้อไอ้สินค้าจากโรงงานของแม่เราไง
เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไป เราทำคู่มือแยกขยะให้ชาวบ้านแล้ว
ทำเสร็จเร็วจังเก่งจังป๊อต
มีการ ขยะรีไซเคิลขยะที่สามารถย่อยได้ขยะที่เป็นอันตรายแล้วก็ทั่วไปอื่นๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เราคู่มือไปให้ชาวบ้านกันเถอะ นี่ไงชาวบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมเอาคู่มือมาแจกครับ
คือวันนี้เราจะมาให้ความรู้พี่ๆเกี่ยวกับ คู่มือเกี่ยวกับการแยกขยะนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ดีจังเลย
ขยะของเราก็จะแยกสามารถรีไซเคิลได้ย่อยสลายได้แล้วก็เป็นพวกที่อันตรายแล้วก็จะเป็นขยะมูลฝอยประเภทอื่นๆนะครับมันจะง่ายสำหรับการนำไปรีไซเคิลหรือว่าการย่อยสลายการทำลายต่อไปครับ
ค่ะ จ้ะ ดีจังเนาะแอม
ใช่แล้ว
น้องรู้ไหมที่บ้านของพี่อ่ะขยะเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้อะพี่ไม่รู้จะแยกยังไงเหมือนกันดีนะที่มีน้องๆทั้งสองคนอ่ะมาให้ความร่วมมือกับพวกพี่ทั้งสอง
มาให้คำแนะน
ครับ
คนอ่ะเดี๋ยวพี่จะนำไปทำนะเดี๋ยวจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านของพี่อะให้ช่วยกัน
ครับ ยังไงก็ฝากพี่บอกต่อกับคนอื่นๆในชุมชนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จ้าได้จ้า จ้าไม่เป็นไรจ้า
จ้าป๊อต
วันนี้เราก็ได้เรียนจบแล้วเราว่าเราจะไปหางานทำแล้วล่ะ
แล้วป๊อตจะไปหางานอะไรทำล่ะ
เราก็จะหางานที่มีรายได้เยอะๆเราจะนำเงินมารักษาพ่อเราที่ป่วยอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บมาขอเปียกปูนนะครับ
ก็ดีแล้วแหละที่คิดได้แบบเนี้ย
งั้นบอสออกไปหางานทำก่อนนะครับ
ขอให้ป๊อตโชคดีนะ
ครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน
ำหยุดเดี๋ยวนี้นะนายป๊อต
สวัสดีครับ
นายจะไปไหนอ่ะ
ผมจะออกไปหางานทำครับ
ฉันขอถามอะไรนายสักอย่าง นายตอบฉันมาตามความจริงได้ไหม
ได้ครับ
เธอรู้สึกยังไงกับลูกสาวของฉัน
ผมก็รู้สึกดีกับเปียกปูนมานานแล้วครับเพราะเปียกปูนก็เป็นเพื่อนที่ดีกับผมมาตั้งแต่สมัยเรียนผมก็แอบรักเปียกปูนมานานแล้วครับ
แล้วฉันจะเชื่อใจนายได้ยังไง
เชื่อได้ครับ
นี่มันต่อหน้าต่อตาฉันนะ เปียกปูนละลูก
ก็รู้สึกดีนะคะแม่บอสเขาก็เป็นคนดี
เอาล่ะ ในเมื่อแม่ก็เห็นในป๊อตนี้มาตั้งแต่ยังเล็ก แม่ก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะนะ ถึงแม้เขาจะยากจน แต่เขาก็มีความมุ่งมั่นพอ ที่จะพยายามถีบตัวเองให้ได้มาถึงขั้นนี้ แม่คิดว่า คนคนนี้แหละ คือคนที่สามารถจะปกป้องลูกของแม่ได้ เธอให้คำมั่นสัญญาฉันได้ไหม ว่าเธอจะดูแลลูกสาวฉันให้ดีกว่าที่ฉันเคยดูแลมา
ครับผมก็จะสัญญาเพราะว่าผมจะดูแลทั้งครอบครัวของผมและก็ครอบครัวของแม่แล้วก็รวมทั้งน้องเปียกปูน ผมจะดูแลน้องเป็นอย่างดีครับ
ยังไงฉันก็ขอให้เธอทั้งคู่โชคดีแล้วกันนะ
ครับขอบคุณมากครับ
จากความมุ่งมานะของป๊อต จนทำให้ชีวิตเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกลางกองขยะ กลายเป็นนักธุรกิจรีไซเคิลขยะส่งออกต่างประเทศ โดยป๊อตได้คิดค้นวิธีที่ทำให้ขยะนั้นมีคุณค่าขึ้นมา สามารถแปลเป็นรายได้ของตนได้ และทำให้ชีวิตของป๊อตมั่นคงบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่ว่าจะเหงาจะหนาวจะร้อนจะอ่อนล้า จะอดทนไว้ไม่ท้อไม่ถอดใจ แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ นั้นตามมาที่ใจเป็นดังความหวังกำลังใจ ให้ฉันที